วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้สมเด็จมหารัฐสภาธิการธิบดี ควรโซดารี ประธานสภาแห่งชาติ ราชอาณาจักรกัมพูชา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของรัฐสภาไทย ในโอกาสนี้ พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายวันมูหะมัดนอมทา ประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎร ว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพัฒน์ สุขนันท์ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร และนายฮุนซาเรือน เอกอัครราชทูต ราชอาณาจักรกัมพูชาประจำประเทศไทย ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ประเทศไทยและราชอาณาจักรกัมพูชามีความสัมพันธ์ที่ดี ทั้งในระดับพระประมุขและระดับรัฐบาล รวมทั้งผู้นำรัฐบาล ทั้งสองฝ่ายมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด มีการแลกเปลี่ยนการเยือนในระดับสูง และมีการดำเนินการในความร่วมมือที่สำคัญด้านต่างๆ ที่ดำเนินไปด้วยความราบรื่นและแนบแน่น ปัจจุบันราชอาณาจักรกัมพูชามีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ พระประมุขพระองค์ปัจจุบันคือพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี และมีสมเด็จมหาบวรธิบดีฮุนมาเนตเป็นนายกรัฐมนตรี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางซีบีเดอกาติเยดิฟ เอกอัครราชทูต ราชอาณาจักรเบลเยียม ประจำประเทศไทย ซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้า ทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้ง เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ในโอกาสนี้นายเบอร์นัววองกาแปลคู่สมรสร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย